สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องส่วนประกอบของกีตาร์อะคูสติกนะครับ ซึ่งส่วนประกอบของกีตาร์อะคูสติกนะครับมีทั้งหมด สาม ส่วนใหญ่ๆ ก็คือส่วนลำตัวนะครับ ส่วนคอ แล้วก็ส่วนหัว นะครับ ที่ส่วนของลำตัวนั้นจะมี ส่วนประกอบหลักๆนะครับ ก็คือ sound hole นะครับ sound hole มีหน้าที่อะไร sound hole มีหน้าที่รับเสียงที่เราดีดจากสายกีตาร์ลงไป จากนั้นเสียงนั้นก็จะไปสะท้อนที่ภายในลำตัวของกีตาร์นะครับ แล้วก็ส่งเสียงออกมาให้เราได้ยินกัน ส่วนที่สองส่วนต่อไปก็คือส่วนคอนะครับ ส่วนส่วนคอนี้จะประกอบด้วย fingerboard นะครับ ก็คือ ไม้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น fret นะครับ ก็มีหน้าที่ปรับเสียงปรับสายกีตาร์ให้ตรงตามที่เราต้องการนะครับ เวลาเรากดลงไป นะครับ ส่วนต่อไปคือส่วนที่สาม ส่วน head นะครับ หรือว่า headstock นะครับ ก็จะประกอบด้วยลูกบิดนะครับ ลูกบิดก็จะมีไว้ปรับตั้งสายกีตาร์ให้ตรงตามมาตรฐานนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของสายกีตาร์นะครับ สายกีตาร์ของกีตาร์อะคูสติกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก สาย นะครับ ตั้งแต่สายหนึ่ง สายสอง สายสาม สายสี่ สายห้า แล้วก็สายหก นะครับ โอเค ทีนี้ จากนะครับ ส่วนประกอบของกีตาร์แล้ว เรามาลองดูว่ามือของเรานะครับ ทั้งซ้ายและมือซ้ายและมือขวาเนี่ย จะต้อง ตั้งท่ายังไง หรือว่าต้องปรับต้องจับยังไงนะครับ มาดูที่มือขวาก่อนครับ ง่ายๆเลยนะครับ มือขวาเนี่ยคือเนื่องเนื่องจากว่ามือหรือว่าแขนของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ ให้เราจับหลักง่ายๆ คือว่า ให้มือเราเนี่ยเวลาเราดีดให้มันพาดผ่านตรงซาโฮอย่างนี้ นะครับ เพื่อให้ได้เสียงที่ดีที่สุด นะครับ อาจจะแบบว่าพาด แล้วแต่ความถนัดของเราเลยนะครับ ให้มือนั้นพาดผ่านตรงกลางของซาโฮ ส่วนมือซ้ายนะครับ หลักการวิธีการวัดได้ง่ายนะครับ ก็คือว่าสมมติว่าเราเอามือออกมายื่นมาข้างหน้านะครับ แบไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราแล้วเราค่อยๆกำมือเข้าไป นะครับ โดยหันหันมือค่อยๆกำมืออย่างนี้นะครับ จากนั้นเราเอานิ้วมือนะครับ มาวางไว้ที่ใต้คออย่างนี้ นะครับ จะสังเกตว่า นิ้วมือนะครับก็จะตรงเข้าที่คอของ กีตาร์ตรงๆนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับ โอเค แล้วเราก็สามารถเล่นกีตาร์ได้อย่าง เสียงได้อย่างโอเค